สวัสดีครับ ผมแอนอิมโมชั่นทาวครับ วันนี้อยู่ที่บ้านหลังที่ สอง ที่นี่ครับ Cin Guitars นะครับ แล้วก็ผมอยู่กับกีตาร์นวัตกรรมใหม่ล่าสุด ถ้าในวงการยานยนต์มีรถเทสลาในวงการกีตาร์ก็ต้องมีกีตาร์ตัวนี้แหละครับ McPherson ครับ เป็นกีตาร์ที่ผลิตจากคาร์บอน คือมีความทนทานมาก ไม่ว่าคุณจะเล่นในสภาวะฝนตก หิมะ น้ำท่วม แบบสมมติน้ำท่วมเนี่ย บ้านเราเนี่ยหยิบกีตาร์ไม่ทันเนี่ยหยิบอย่างอื่นไปก่อนครับ คอมพิวเตอร์หยิบไปก่อน ทิ้ง McPherson ไว้ก่อนครับ ไม่ต้องกลัวเรื่องบวม กลัวเรื่องหายอย่างเดียวแหละฮะ เพราะว่าความคงทนเขาเนี่ยตรงคอเนี่ยครับ ไม่มีเหล็กขันคอเลย นั่นแสดงว่าเขามั่นใจมากในความที่มันจะเข้มแข็งนะฮะ ไม่ต้องคอย adjust แบบตามอุณหภูมิ ผมเจอปัญหาหลายตัวนะ กีตาร์ที่สะสมนะ บางทีเปิดห้องไปคิดถึงตัวนี้ เปิดกล่องมาปั๊บนี่เรื่องจริงเลย สอง ตัวด้วยกันครับ บิดแตกโป๊ะเชะเลย เพราะว่าบ้านเรามันชื้น เดี๋ยวฝน เดี๋ยวร้อนหนาว ในวันเดียวกันมี สามฤดูครับ เพราะฉะนั้นเพื่อนๆครับ นี่เป็นอีกทางเลือกหนึ่งในการลงทุนเพื่อความสุขของเรานะครับ McPherson เนี่ยเป็นกีตาร์แบรนด์อเมริกาเลย เออเป็นระดับต้นๆ แล้วก็ถ้าในสายคาร์บอนเนี่ยต้องให้เขาเลยนะฮะ จริงๆเขามีที่เป็นไม้ด้วยที่เป็นเอ่อ solid ด้วยผมเคยไปฟังของริชาร์ดมาร์กเล่นโอ้โหเสียงเด็ดเลย แต่วันนี้ไม่ได้พูดถึงเรื่องนั้นครับ เพราะเรื่องเสียงมันได้อยู่แล้ว แต่การเป็นคาร์บอนเนี่ย ตัวนี้นะครับเป็นเขาเรียกว่า Blackout Edition ครับ เป็นลายใหม่เลยเป็น Camo นะครับ มี สอง สีนะฮะ มีสีที่เป็นลูกบิดทองแบบนี้ และเป็นลูกบิดดำด้วยนะครับเขาเรียกว่าทรง Sable ครับ เป็นทรงเฉพาะของเขาแหละฮะ แล้วก็จะมี soundhole ตรงนี้ฮะ ซึ่งผมก็ชอบนะ เล่นแล้วก็จะได้ยินเสียงที่ดีนะครับ ในส่วนของลำตัวจะเป็นลายทหารนะ อย่างที่บอกนะครับ แล้วความคงทนนี่เขาเคยมีการทดลองตอนที่เขาโปรโมทว่าหล่นจากที่สูงได้หรือใดๆก็ได้ แต่ว่าในความเป็นจริงเราคงไม่ทำงานกีตาร์เราแน่นอนฮะ เราคงต้องดูแลอย่างดีครับ เพื่อนๆครับ ใครที่อยากทำ เอ็ม วี ผมแนะนำใครที่ชอบทำคลิปเนี่ย บางทีเราเดินลงทะเลฮะเราหลายๆคลิปนะ กีตาร์เหล่านั้นเนี่ย มันน่าสงสารมากนะครับ มันไม่ได้สร้างมาเพื่อไปลุย แต่ถ้าเป็น McPherson อ่ะเป็นไปได้ แต่พยายามอย่าให้น้ำเข้าละกัน เพราะว่ามันจะไปโดนระบบไฟฟ้าที่ทาง แอล อาร์ Black ผลิตมาให้โดยเฉพาะนะครับ เป็นเอ่อเป็นรุ่น Element นั่นแหละนะฮะ เสียงดี เสียงดีเลยเมื่อกี้ที่ผมได้ลองเล่นให้เพื่อนๆฟังดูไปแล้วนะครับเอ่อ เขาบอกว่าจริงๆไม่ต้องไม่ต้องแต่ง touching อะไรเลยเขาเขาเขาเซตมาให้แล้วเขาก็ค่อนข้างเดาใจผู้เล่นได้อย่างดีด้วย แต่สำหรับบางคนคิดว่าอ้าวถ้าเราอยากได้แต่ว่านิ้วยังไม่แข็งแรงล่ะทำไง เขาก็ให้ตัว saddle นะครับสำรองมาอีกอันหนึ่งมาสำหรับเปลี่ยนเปลี่ยนเป็น saddle อะไหล่เพื่อให้ความเข้ากันของมือของพวกเราละครับเอ่อจาก feeling ที่ผมเล่นนะ ผมขอดีดสักทีแล้วกัน ดีดง่ายเสียงมันจะไม่ได้พุ่งจัดจ้านอะไรเยอะแยะมากแต่วันกลมกล่อมมันจะเป็นละมุนเป็นหลังคาอย่างเงี้ยโทนเสียงนะครับ ก็จะเป็นเสียงที่เป็นเฉพาะตัวจริงๆ มันจะแตกต่างจากไม้ล่ะครับ แตกต่างไม่ได้แปลว่าไม่ดีกว่าหรือดีกว่า มันเป็นรสชาติที่เราเลือกอีกทางหนึ่งต่างหากเป็น character ครับ แต่โดยตัวของเขาเนี่ย balance ผมถือว่าจัดจ้านเลยทำได้ดีนะฮะไม่ว่าจะเล่นเป็น picking ผมเชื่อว่าถ้าหันหลังฟังนะหรือที่อยู่ในซีดีหรืออยู่ในการฟังที่ใช้หูฟังไม่ได้ใช้ตาดูเนี่ยเพื่อนๆแทบไม่รู้เลยฟังไม่ออกเลยเพราะว่าโทนเสียงเขาเป็นธรรมชาติมากครับ มันคือเสียงกีตาร์ระดับ high-end ดีๆ ตัวหนึ่งเลยนั่นแหละครับผมก็ผมก็มาทำการรีวิวแนะนำเพื่อสำหรับคนที่ต้องการทางเลือกใหม่ Touching Core จับง่ายเล่นสบายสายไม่แข็งนะครับ ก็ลองดูครับ ใครที่อยากหาแนวใหม่หยิบกีตาร์ขึ้นมาแล้วคนร้องว้าวนี่มันอะไรกันเนี่ย และทนทานไปกับเราได้ทุกที่ครับ โอเค เราอาจจะเคยมีแฟน วันหนึ่งเขาก็เลิกจากเราไป หันหลังไปไม่หันมามองเรา แต่กีตาร์ McPherson จะอยู่คู่กับเราไปตลอด ถ้าเรารักษามันให้ดี มันไม่พังครับ แต่ระวังหายอย่างเดียวครับ